อันนี้จะมาสอนวิธีลบข้อมูลวัคซีนที่เราบันทึก พลาดไปนะครับ ก็ กระบวนการก็คือได้มาจากการที่เราบันทึกในส่วนของ service ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ทีนี้พอ service เสร็จแล้วข้อมูลดังกล่าวถูก บันทึกเข้าไปในระบบของ งานสร้างเสริมแล้วนะครับ ก็คือเราบันทึก service เรียบร้อยแล้วใส่อะไรเสร็จปรากฏบันทึกแล้วมันก็ขึ้นว่าให้รหัสวัคซีนอะไร แล้วปรากฏว่า เรา ใส่ รหัสวัคซีนผิดนะครับ ก็ อันดับแรกก็ไปที่งานส่งเสริมก่อนนะครับ ก็ไปดูงานอะไร ถ้าวัคซีนก็จะเป็นงาน สร้างเสริมคุ้มกันโรคนะครับ ก็ มาดูซิว่า PID ของ คนไข้เท่าไหร่ก็ค้นหานะครับ หรือว่าใส่ตรงนี้แล้วก็กด Enter เลยมาไหม มาแล้วนะครับ เคสนี้ จริงๆก็ยัง มาวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดฟลูนะครับ มาวันนี้จริงๆมาฉีดวันที่ 18 กันยามาฉีด DTP Hib กับโรต้าแล้วก็เผลอไปกดฟลูก็ double click ที่ฟลูนะครับ ที่เราต้องการลบ เนี่ยข้อมูลยกเลิกข้อมูล ไปยกเลิกข้อมูลตรงนี้ได้เลยกดบันทึก ผมต้องการยกเลิกใช่ไหมต้องการ yes ข้อมูลก็จะหายไปเลย โอเคนะครับ อันนี้ลบข้อมูลวัคซีนนะ